งบประมาณหรือเม็ดเงิน ที่จะต้องเอามาจ่ายค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ทั้งรัฐบาลนี้หรือเลือกตั้งกันเสร็จตั้งรัฐบาลต่อไปใครก็เบี้ยวหนี้นี้ไม่ได้ เพราะว่าใบประทวนที่ออกเป็นหลักประกันเป็นหลักฐานสำคัญ ว่านี่คือชาวนาต้องได้รับการชำระเงินไม่มีทางเป็นอย่างอื่น แต่ปัญหาก็คือว่า เวลามีการไปเคลื่อนไหวกดดันเนี่ยครับ บางคนบางกลุ่มเนี่ยมันเล็งผลเลิศ มันไม่ได้สนใจว่าชาวนาจะได้ตังค์ไหม แต่มันสนใจว่ารัฐบาลจะล้มลงยังไง ก็ประกาศปฏิวัติประชาชนล้มไม่ได้ ประกาศขวางการเลือกตั้งล้มไม่ได้ บังเอิญเหมือนฟลุก มีเรื่องข้าวชาวนาพอดี สุเทพเทือกสุบรรณก็เลยส่งสัญญาณเลี้ยว ไปหาชาวนาทันทีทันใจ ท่านที่เคารพครับ ผมเรียนว่าการชำระค่าข้าว ให้กับชาวนา โดยต้องเอาเม็ดเงินสินเชื่อจากธนาคารเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าธนาคารไหนปล่อยสินเชื่อแล้วจะเจ๊ง จะพินาศวอดวายไม่ใช่นะครับ กลับเป็นผลดีทางธุรกิจของธนาคารนั้นๆด้วยซ้ำไป ที่ มีลูกหนี้เป็นรัฐบาล แล้วสามารถที่จะได้รับการชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเพราะรัฐบาลของประเทศนั้นๆไม่มีสิทธิ์เบี้ยวหนี้ใครได้ ผมย้ำอีกทีนะฮะ สุเทพประกาศเดิน2 วัน จะเอาเงิน10 ล้าน ไม่ต้องเดินสุเทพ ไอ้2 วันเนี่ยไม่ต้อง เพียงแค่เดินไปหน้าธนาคารบอกว่าต่อไปนี้ไม่ขวางแล้วให้ธนาคารปล่อยสินเชื่อให้รัฐบาลเพียงชั่วโมงเดียวจบครับแสนกว่าล้านเนี่ยได้ถึงชาวนา กล้าทำไหมล่ะ กล้าประกาศไหม